เรื่องนี้ไปดูข้างบ้านกับอาการแอบมองที่เกินไปไหม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชรพงษ์ เป็งบุญมานะครับผมกรุงเทพนะครับ ที่คอนโดที่ผมพักอยู่
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง หนุ่มคอนโดคนนี้ครับเขารู้ว่ามีน้องสาวข้างห้องเนี่ยชอบแอบมองเขาตลอดเวลาเปิดไปทีไรก็เจอเฮ้ยโม้เปล่าใครจะแอบดูตลอดอะไรจะมีเสน่ห์ขนาดนั้นจริงผมเปิดไปทีไรนะน้องสาวข้างห้องเนี่ยส่งสายตาให้ผมตลอดเลยอ่ะจริงอ่ะใครจะสนใจแอบมองได้ทั้งวันอ่ะไม่เชื่อดู เปิดไปก็เจอแล้วเนี่ย จ๊ะเอ๋วายวายอันนี้มันไม่ใช่น้องสาวนี่มันน้องเหมียวยังไงเนี่ย อะตัวเองว่าไงอะใจอ่อนยังเขาส่งสายตาทุกวันเลยนะ โอ้ยใจอ่อนเกินไปจนถึงหลอนแล้วเนี่ยเปิดหน้าต่างทีไรนะก็ส่งสายตางี้ตลอดเลยอะ อย่าโวยวายสิจ๊ะเดี๋ยวนิติเขารู้นะเขามาจับตัวหนูไปอะแย่เลยเขาห้ามเลี้ยงแมวบนคอนโดด้วยอะ เออเขาห้ามแล้วเราขึ้นมาทำไมอะ เอาก็อยากเห็นหน้าพี่ทุกวันไง โอ้โหยแมวตัวนี้ประหลาดจริงๆครับเปิดหน้าต่างทีไรก็เจอส่งสายตางี้ตลอดเลยอะเนี่ย จ๊ะเอ๋ตัวเอง รักนะ อ่ะเนี่ยดูครับ พอเขาเปิดหน้าต่างออกมาก็เจอสายตาอย่างนี้เลยตัวเอง มองอย่างเงี้ยทุกวันเลยเนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วอย่าบอกนะว่ามันยังอยู่อ่ะบ้าแมวที่ไหนจะเที่ยงคืนแล้วยังจะมาจ้องอ่ะ ไปไหนตอนไหนแล้วไม่มีหรอก จ้าเอ๋ว่าไงจ้าที่รัก บ้าบอเที่ยงคืนแล้วยังอยู่อีกดูแล้วเป็นอย่างนี้ทุกวันนะอะไรของมันเนี่ยไม่ทำมาหากินเลยเหรอ อ้าวก็รักนี่อยากให้พี่มากอดหนูสักที เฮ้ยไม่เอาอะกลัว กลัวอะไร หนูออกจะน่ารักน่ากอดมาแล้วมานะมานะ
น้องแมวของฉันน่ารัก น้องแมวของฉันน่ากอด ฉันรักของฉันตลอดมันช่างน่ากอดน่ารักจริงจริง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แมวข้างห้องนะครับผมน้องแมวชอบมาแอบมองเราเปิดหน้าต่างทีไรก็จะเจอกับน้องตัวนี้ตลอดเลยนะครับทุกครั้งเลยเจอตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนนะครับผมแล้วน้องก็จะมารอผมเกาะหน้าต่างรอปกติทางนิติก็ไม่เชิงอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์แต่ด้วยความน่ารักและแสนรู้ของน้องก็เลยแอบแอบเลี้ยงไปนะครับผมเลยทำให้ผมกลายมาเป็นทาสแมวในทุกวันนี้นะครับผม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมีแมวมองได้เป็นดาราแล้วนะ
ขอขอบคุณคุณวัชรพงษ์ เป็งบุญมา กรุงเทพมหานคร เรื่องน้องแมวข้างห้อง